หลังจากที่ลงมาแล้วนะครับ ผมก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดตราดนะครับ ที่นี่นะครับเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่กรมประมงนะครับ รับรองคุณภาพน้ำและสามารถส่งออกไปโซนยุโรปได้นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมฟาร์มหอยนางรมนะครับ ที่นี่นะครับเราต้องเลี้ยงหอยนางรมเนี่ย10ถึง12 เดือนนะครับจึงสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับหอยนางรมของเรานั้นนะครับ สามารถนำไปกินสด ไปทำไข่ข้นหอยนางรมผัดกะเพราหอยนางรมหอยทอดหอยนางรมนะครับหรือแปรรูปเป็นข้าวเกรียบนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราจะต้องมาเลี้ยงที่จังหวัดตราดเนี่ยครับก็เพื่อไปแปรรูปเป็นซอสหอยนางรมยี่ห้อหนึ่งนะครับเพื่อส่งออกไปทางโซนยุโรปนี่แหละครับคือความสำคัญของทะเลจังหวัดตราดที่มีคุณภาพน้ำที่ดีเยี่ยมนะครับ
โอ้น้ำร้อนจี้เลย น้ำร้อนนะ
กี่ขวบคะ
8 ขวบกับ9 ขวบ
สูงถึง150ไหมคะเด็ก
ไม่ถึงครับ
2 340 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
เกาะช้างเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ซ้าย เราจะไปเกาะช้างเลี้ยวซ้าย
นี่เป็นทางเข้าอะไร มันเป็น offroad เหรอ
ใช่ไงนี่เขาเขียนโฟโล สวัสดีครับ พี่ครับผมจะเข้าไปที่หาดหวายแฉกได้ไหมครับวันนี้
รถอะไรนะครับ
รถขับเคลื่อน4 ล้อครับพี่
โฟบิ
โอเคครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าหาดหวายแฉกแล้วนะครับ เกาะช้างเลี้ยวซ้ายคือตั้งแต่ลงเรือเฟอร์รี่มาเนี่ย ไม่มีใครเลี้ยวซ้ายมากับเราเลยนะครับ มันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ เรามาเนี่ยเส้นทาง offroad เนี่ยไม่เหมือนใคร เส้นทางที่เราจะไปเที่ยวนี่ดูนะครับ เขาติดป้ายเตือนเลยนะนี่อ่ะเป็นเส้นทางขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี ด่านเป็นไม้กั้นนะครับแล้วก็มีเบอร์ของเจ้าหน้าที่อุทยานติดต่อไว้ให้ด้วยนะครับอันนี้นี่มาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้ว แต่ช่วงนี้เป็นไงครับทาง
ก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่แล้วครับแต่ก็ไปได้เนาะ
ได้ครับ
ครับ แล้วตอนออกผมต้องโทรหาใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับโอเคครับ
โทรครับเพราะว่าผมเปิดทิ้งไว้ไม่ได้ ถ้าเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวรถไม่มีโฟเข้าไปแล้ว
แล้วผมต้องออกกี่โมงครับ
แล้วแต่เลยครับ
อ๋อได้อยู่แต่ว่าไม่เย็นมากก็ออกแล้ว
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขวาอีก อ่า เบาๆเบาๆ โอ้ เป็นไงคะไฮไลท์แรก
เอาเรื่องอยู่เนาะ
เอาเรื่องอยู่เนาะ
ใช่ใช่ แต่ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่า
เรา
เราจะไปทางไหนต่อ
คือเราต้องขับตรงไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ตามทางไปก่อนเนาะ
ใช่เพราะว่าในแผนที่เขาก็
มันสุดแล้วนะ
อืม
แจ้งว่าสุดแล้วแต่ว่า ทางยังไปได้อีกแล้วก็ยังไม่เห็นทางเลี้ยว <laughs> ที่จะไปหาได้เลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรงไปก่อนนะคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เลี้ยวซ้ายไปไหน
นี่ to the beach นี
อ๋อโอเค
่ มีป้ายบอกอยู่
อ๋อนี่ไงป้ายอ่ะ บ้านอยู่นี่นะ
to
ก็เป็นดินปนทรายเนาะ
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, Could have fooled me.
สั่งส้มตำจะได้มะละกอตำ
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
หาดหวายแฉก
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือว่าทางที่จะเข้ามาเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ให้เฉพาะรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในเนี่ยบริเวณชายหาดนะครับ ก็จะมี ชาวบ้านนะครับ ที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่เนาะก็ตรงนั้นก็เสียค่าบริการถ้าเกิดเรานอนเนี่ยเขาคิดเท่าไหร่นะคนละ10 บาทไอ้คนละ100
150
บาทค่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะ น้ำจะไม่ค่อยมี
เขาต้องไปขนน้ำมา
มีน้ำภูเขาก็ต้องไปขนน้ำเข้ามาก็คือเขาก็จะคิด150 บาทต่อคนต่อคืน แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำที่แบบว่าใช้น้ำจากภูเขาอ่ะก็คิด105เอ้ย
100 บาท
คิด 100 บาท
ประมาณนี้สำหรับหาดหวายแฉกคือผมว่าสวยแล้วก็สงบนะ บริเวณนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนเพราะรถเข้ามาเนี่ยก็พอมีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะ อ๋อนี่ให้ดูหน่อยนี่
ละ
ก็ที่เกาะช้างนะครับ อาหารแล้วก็ของของเขาเนี่ยราคาค่อนข้างจะเหมือนบนบกเนาะ ผมถือว่าถูกด้วยซ้ำนะครับ อย่างพวกส้มตำเนี้ย ก็40-50 บาทใช่ไหม คืออาหารเขาเนี่ยราคาเหมือนบนฝั่งเลยแค่จะ
สั่งส้มตำแต่ได้มะละกอตำ
The rain, shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, laughing till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Just like you were enough, all that you were made of. Love. Shine bright.
เดี๋ยวเราออกแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่กินข้าว นะกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะกลับไปนอนที่ฝั่งนะ ก็ถือได้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแคมป์นะที่ หาดหวายแฉกนะครับ มาได้นะ ประมาณ คนละ100นะ อย่างที่คุยกันไว้ช่วงแล้ง ก็150นะครับ เพราะว่าเขาต้องขนน้ำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเส้นทางก็อย่างที่เห็นก็คือว่า ขับสี่ครับ เจ้าหน้าที่ให้เฉพาะขับสี่ขึ้น ก็ถ้า
ก็จะมีจุดข้างหน้าถึงอ่ะ
นะ ก็จะมีช่วงเนี้ยแหละเนี่ยช่วงที่เราขับอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อย
Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care.
ได้เลยไหม เลย
And when the storm is raging all around, dancing in the rain, shadows on the sand Ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching. Love till my heart is breaking. Look at all the good things we had. Just that you were enough, and that you were made of
นั่นแหละที่ยากก็จะมีจุดเมื่อกี้ คิดว่าถ้าขับสองมาก็น่าจะติดตรงนี้แหละ ขาลงอาจจะกระแทกแต่ขาขึ้นเนี่ยน่าจะลื่นถ้ามีคนช่วยดึง โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามเรือช่วงเย็นแล้วไปหาที่นอนบนฝั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับคิดว่าขากลับชลบุรีเนี่ยผมก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยากจะ ไปแวะดูเฉยๆว่าสภาพเส้นทางช่วงเนินรับแขกเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงละกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็คงจะเดินทางกลับแล้วข้ามแล้วโอเคนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
My heart is breaking. Look at all the good things we had. Look at all the good things we had. Look at all the good things we had.
ตกตลอด
Look at all the good things we had.
โอ้ <laughs> น้ำท่วมเลย